สวัสดีครับ ขอนำท่านผู้ชมนะฮะเข้าสู่ YouTube ช่อง KANNIKA จ้าบายทินพบบัณฑิตครับ ผมพามาดู รถสิบล้อนะครับผู้ชม แล้วก็รถขุดครับแหมรถขุดนี้เราปล่อยคลิปไปแล้วนะฮะคลิปสองคลิปด้วยกัน เอาเป็นไงบ้างฮีโน่คันนี้นี่ ถือว่าหล่อเข้าขั้นเลยครับ ถึงแม้อายุนามจะนานนะฮะ แต่ทางเจ้าของรถนี่ดูแลรักษารถถือว่า ได้ครับได้ทรงนี้ฮะ พี่สวัสดีครับครับสวัสดีครับ อันนี้มันซูโม่หรือว่า เอฟ สิบแปด
หัวยาว
หัวยาว เอามาตัด ใส่ใส่หัวใหม่เอาเครื่องอะไรพี่
ร้อยเก้าห้า
ร้อยเก้าห้า หัวยาวเนี่ยมันเป็นเป็นอะไรมาก่อน
ยาวเลย
เป็นเครื่องเป็นเป็นตัวฮีโน่ใช่ไหมหรือว่าอีซู
สุ
อ๋อ ที ดี ที เอ็กซ์ นี่ใช่ไหม ตอนนี้วางเครื่องร้อยเก้าห้าเนาะอ๋อโอเคครับผม จะได้รู้ที่มาที่ไป งบแปลงหมดไปกี่แสนพี่
โอ้ สมัยนั้นแพงแล้วเจ็ดแสนอ่ะ
ครับ อ๋อแค่สีเดิมไหม ทำไมมันได้ยาวขึ้น ยาวไหม
ยาวต่อ
อ๋ออ๋อต่อแท็กซี่ไปอีก แล้วแล้วเกียร์ใช้เกียร์อะไรครับ
ZF
อ๋อจับเกียร์ ZF ซะด้วยเยี่ยมเยี่ยมพี่ขอบคุณครับ เอาท่านผู้ชมครับ คันนี้คือ เมื่อก่อนนะเป็น ที ดี นะฮะ แหมผมสอบถามไปยังทางท่านโชเฟอร์แล้วครับบอกว่าเป็น ที ดี หัวยาวครับ ISUZU เอามาบิวครับ โครงเดิมฮะ เปลี่ยนหัวใหม่จะเรียกว่าเป็นหัว เอฟ สิบเจ็ด เอฟ สิบแปด ซูโม่ <laughs> ผิดหมดนะผู้ชม ร้อยเก้าห้านะครับวางเครื่อง ร็อก จับเกียร์กับ ระบบเกียร์ ZF ของ ISUZU นะครับ แหมถ้าได้เกียร์ ZF มาก็ถือว่าแรงขึ้นนะ เอ้า มาถึงคันนี้ฮะ เอฟ เอ็ม หนึ่ง เจ ครับ สองร้อยสิบ เป็นยังไงบ้าง วิบวับวิบวับเหมือนเดิมนะฮะ รถโซนสุรินทร์นะผู้ชม แต่ว่าทางโชเฟอร์นี่อยู่โซนโคราชนะครับ โคราชบ้านเอ๋งครับ เนี่ยฮะ นครราชสีมา สำเนียงการพูดนี่รู้เลยครับ สอไพบูลย์การเกษตรนะครับ แล้วก็โชคบัญชานะผู้ชม ของมาสู่ พี ซี สามห้าศูนย์ ครับ สองร้อยหกสิบ แรงม้าฮะ บุ้งกีขนาด หนึ่งจุดสี่ คิวนะครับ เป็นรถที่เอาไว้สำหรับอุตสาหกรรมงานเหมือง หรือว่างานขุดขนาดใหญ่นะฮะ เพราะฉะนั้นใบแท็กไม่กว้างไม่ยาวผู้ชม เพื่อลดอาการบาดเจ็บ อาการสึกหรอครับ โอ้ สามตักรู้เรื่องครับแม่ เฟี้ยวๆเลยฮะ ในรอบนี้ เอาสามหกศูนย์ท่านผู้ชม มาต่อกันเลยครับ คันเล็กคันใหญ่ฮะ สามตักจัดให้ ฝนก็จะตกแล้วครับท่านผู้ชม ในช่วงนี้ครับมรสุมมาเยอะแยะเลย สำหรับคลิปนี้ฮะขอขอบคุณไปยังบริษัทบ้านสวนลิปปะน้อยนะครับ อนุญาตให้กับทางผมนะฮะเข้ามารีวิวถึงการใช้เครื่องจักรนะครับ เครื่องไม้เครื่องมือนี่ครบ แล้วก็ทันสมัยฮะ อีกอย่างหนึ่งคือ ค่อนข้างที่จะโดดเด่นครับ โคมัสุทั้งระบบเลย พิกัดน้ำหนัก สามสิบสอง ตันนะผู้ชม บวกค่าเฉลี่ยของน้ำมันเชื้อเพลิง แล้วก็สารหล่อลื่นต่างๆ รวมทั้งระบบหล่อเย็นนะครับ นี่รวมไปถึงระบบไฮดรอลิกด้วยนะฮะ อยู่ช่วงคาบเกี่ยวประมาณ สามสิบห้า ตันครับผู้ชม ในบริษัทมีทั้งหมดอยู่ ห้า คันนะครับ โคมัสุในรุ่น พี ซี สามห้าศูนย์ แปด เอ็ม ศูนย์ ครับ อ่ะ ลองดูฮะ เผื่อขยับตักขึ้นไปอีกสักหน่อยนึง เพราะว่าเจอดินแห้งแล้ว <laughs> โอ้ ไปแล้วฮะ สามหกศูนย์ ครับ มาถึงตระกูลร็อกแล้วครับผู้ชม ร็อก never die ครับ มีร็อกนี่เขาบอกว่าต้องมีไอ้หลงนะครับ ถ้าไม่เจอหลงนี่คงไม่ใช่ อาจจะเจอหลงเก่าหลงใหม่ก็ว่ากันไปฮะแต่ว่ามีแน่นอนนะผู้ชม ร็อกนี่มีหลายสายพันธุ์มาก มีทั้งร็อกเล็ก ร็อกร้อยเก้าห้า ร็อกสองร้อยสิบร็อกสองร้อยสี่สิบนะครับ นี่คือตระกูลร็อกเขา มีสี่ร็อกด้วยกันนะผู้ชม ร็อกนี่เขาก็ต่อมาจาก ISUZU จัมโบ้ฮะ รุ่นนี้ออกมาเขาบอกว่า เอามาฆ่าไอ้หลงนะครับ แต่ก็มีเสียงแซวกันมาอยู่บอกว่าโดนไอ้หลงเตะสกัดขาตั้งแต่ยังไม่คลอด <laughs> เอามันเป็นนิยามเป็นคำพูดแซวๆกันมานะผู้ชมอย่าไปถือสาอย่าไป ใส่ใจอะไรมากมาย คนที่ชอบร็อกเขาก็บอกว่าร็อกแรงฮะ ส่วนคนที่ชอบฟูโซ่ครับเขาก็จัดฟูโซ่กันมาทั้งตระกูลฮะ ดีหมดแล้วครับขอแค่มี <laughs> ตัวใหญ่ครับรถขุดเพราะฉะนั้น อากับกริยาเขาครับก็จะมองว่าเชื่องช้า แต่ว่าทำงานเต็มประสิทธิภาพนะครับ ตักใหญ่ๆไซส์จัมโบ้ฮะสามตักรู้เรื่องวางแต่ละทีนี่โอ้ย เอาเต็มอุ้มเลยนะครับเกือบเกือบสามคิวเลย แม่งเป็นจริงไดพี่น้อง <laughs> โอ้ ขอให้ได้รอบครับได้รอบแล้วขอให้บอกเลย นี่แหละครับคือร็อกเรา ที่บอกว่าโดนพี่หลงเตะสกัดขา ตั้งแต่ยังไม่คลอดนั้นความหมายก็คือตอนออกตัวครับมันจะลำบากหน่อยนึง สำหรับร็อกนะฮะ เอา มาดูงานของเราครับผู้ชม สามตักอัศจรรย์เหลือหลาย หนึ่งตักผ่านไปครับ ปกติเห็นสิบล้อนะฮะมารอแมคโครครับแต่ว่าช่วงนี้ครับ แมคโครฮะรอสิบล้อฮะ เจอดินแห้งแล้วครับอาจจะได้สี่ตัก สองตักวางเนื้อๆเลยผู้ชมแม่งเป็นจริงไดบ่เนี่ย สามตักครับ อ่ะสามตักจ้ำอ้าวแล้วครับ <laughs> โอ้ ไม่น้อยไม่มากไปครับวัดเป็นปริมาณคิวนะผู้ชม ช่วงสโคปก็อยู่ประมาณราวสิบคิวครับ ปะผมพาไปดูพี่โคเขาเล่นกัน ดินเหนียวฮะ เมื่อกี้ก็ล้วงกันสุดบูมเลยครับ นี่เป็นไงขยับแทร็ก ไบแท็กหกสิบเซนนะครับ คือรถประเภทนี้ฮะออกแบบมาสำหรับการใช้งานหนักฮะ เฮฟวี่ครับ เพราะฉะนั้น รองเท้าเขาจะไม่กว้างครับผู้ชม พอไม่กว้างแล้วก็คือ มันจะไม่ไปเหยียบหินเยอะ ถ้ามันกว้างฮะ ใบแท็กมันเสียหายครับ ก็ออกแบบมาสำหรับประเภทงานยืน ยืนในพื้นแข็งครับ แต่บ้านเราฮะ เห็นแต่ตัวสองร้อยเยอะครับก็เลยรู้สึกแปลกๆครับรถตัวใหญ่แต่ทำไมช่วงล่างมันแคบจังเลย อ่าใบแท็กแคบ นี่คือจิ้มดูนะครับ ว่าส่วนไหนที่มันน่วมฮะ ทริคในการทำงานครับผม แม่ตักรอเลยนะครับผู้ชม เก้าจุดสี่ รอบนะครับต่อนาที ไม่ถึงช่วง สิบเอ็ด เหมือนเขานะ สิบเอ็ด เนี่ยก็ถือว่ายังช้าอยู่ ถ้า สิบสอง สิบสาม ขึ้นไปฮะถือว่าจัดจ้านครับสำหรับรอบวงสวิง แต่ก็ยังว่าครับ เมื่อรถใหญ่ขึ้นครับ อากัปกิริยาในการ ตักการขุดแต่ละท่วงท่าฮะ ต้องส่งพลังงานอย่างเยอะครับ ทำให้มันช้า ช้าแต่ชัวร์ครับ ต่อยหนักซะด้วย อ่ะเรียบร้อยผู้ชมในคลิปนี้ขอบพระคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชม เจอกันในคลิปหน้าช็อตหน้านะฮะลากันแล้วครับผมสวัสดีครับ